PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอย้อนรอยนักเตะบาร์เซโลนาชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันหก ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันหก เป็นเกมคู่ชิงชนะเลิศระหว่างบาร์เซโลนาพบกับอาร์เซนอล ส่วนผลการแข่งขันในเกมคืนนั้นเป็นทางฝั่งทีมเจ้าบุญทุ่มที่แซงชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งโดยเป็นอาร์เซนอลต้องลงเล่น สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรก เมื่อเยนเลมันนายประตูของอาร์เซนอลต้องถูกไล่ออกจากสนาม แต่ทีมปืนใหญ่ก็สามารถออกนำไปได้ก่อนจากลูกโหม่งของโซแคมเบล ก่อนที่อาร์เซนอลจะต้านทานบาร์เซโลนาเอาไว้ไม่อยู่ ทำให้มาโดนสองลูกรวดในช่วงท้ายเกม จากลูกยิงตีเสมอของซามูเอลเอโตและประตูชัยของชูเลโนเบลเลตติ นั่นจึงทำให้ในคลิปนี้เราจะมาย้อนชมขุนพลนักเตะบาร์เซโลนาชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันหก ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้าง สิบเอ็ด ตัวจริงของบาร์เซโลนามาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูก็คือบิกตอร์ บัลเดสนายด่านชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในตอนนี้ว่างงานอยู่ โดยงานล่าสุดของเขาคือการคุมทีมฮอตาสโมสรฟุตบอลในสเปนมาที่แผงกองหลัง สี่ คนของบาร์ซ่า เริ่มจากฝั่งแบ็คขวา ก็คือโอเลเกเปซาร์กองหลังชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโค้ชฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ราฟาเอล มาเกส อดีตกองหลังทีมชาติเม็กซิโก ปัจจุบันในวัย สี่สิบสาม ปี เป็นเฮดโค้ชของบาร์เซโลนาเบ กาเลสปูโย ปากาหลังชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบสี่ ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชทีมฟุตบอล เพราะงานล่าสุดของปูโย คือการทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการของบาร์เซโลนาโจวานี่ ฟานบองฮอส ดาวเตะชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล โดยงานล่าสุดคือการคุมทีมเรนเจอร์ สโมสรในสกอตแลนด์ มาที่แผงกองกลาง สาม คน เอ็ดมิลซอน กองกลางชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชทีมฟุตบอล เดโก้ กองกลางชาวโปรตุเกส ปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี เป็นแมวมองให้กับบาร์เซโลนามาร์ค ฟานบอมเมล กองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี เป็นผู้จัดการทีมรอยัลอันเวิร์ป ทีมฟุตบอลในเบลเยียม มาที่กองหน้า สาม คนของบาร์เซโลนา โรนัลดินโญ่ แนวรุกชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชฟุตบอล แต่ยังคงเห็นหน้าตาแข้งรายนี้จากการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆ ลูโดวิด ชูลี่ ปีกชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมโอลิมปิกลียง ซามูเอล เอโต้ กองหน้าชาวแคเมรูน ปัจจุบันในวัย สี่สิบเอ็ด ปี เป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูน มาที่ขุมกำลังตัวสำรองของบาร์เซโลนา อัลเบิร์ต จอเกล่า นายประตูชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบสาม ปี ทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชฟุตบอล แต่ในตอนนี้ว่างงานอยู่ ชูเลโน เบลเลตติ แบ็คขวาชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี เปิดโรงเรียนสอนฟุตบอล และยังทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทีมเซาเปาโล ยู ยี่สิบ ซิลวินโย แบ็กซ้ายชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบแปด ปี เป็นเฮดโค้ชทีมชาติแอลเบเนีย เตียโก มอตตา กองกลางชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี เป็นผู้จัดการทีมโบโลญญา ชาบี้ เอนันเดส กองกลางชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี เป็นผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนา อันเดส อิเนียสตา กองกลางชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สามสิบแปด ปี ค้าแข้งอยู่กับวิเซลโกเบ สโมสรในเจลีกญี่ปุ่น เฮนริก ลาสัน กองหน้าชาวสวีเดน ปัจจุบันในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เคยทำงานเป็นโค้ชและผู้ช่วยโค้ช แต่ในตอนนี้ไม่ได้คุมทีมใดๆ ในส่วนลีโอเนล เมสซี่ ไม่ได้มีชื่ออยู่ในเกมนัดนี้ หลังมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย ตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เจอกับเชลซี ซึ่งปัจจุบันลีโอเนล เมสซี่ในวัย สามสิบห้า ปี ค้าแข้งอยู่กับเปแอสเช ส่วนผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนา ก็คือแฟรงค์ไลการ์ด ผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย หกสิบ ปี ไม่ได้คุมทีมฟุตบอลใดๆ โดยงานล่าสุดคือการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ